จิตวิญญาณของมนุษย์ ซึ่งเป็นบาทฐานก่อให้เกิดบุญกุศล ดังนั้นท่านจึงได้รับหน้าที่เป็น เทวบริบาลนะคะเป็นผู้ที่ คอยให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ให้การดูแล หมู่มนุษย์ที่มา ในสถานที่แห่งนี้นั่นเอง จุดแรกที่เราจะมาสักการะบูชาที่ท่านได้ บอกนะคะยโสธราว่าท่านสถิตอยู่ณ ที่ใดนะคะ ภูเขาสวายเนี่ยอาจจะมีประมาณสามลูกเนาะ แต่ลูกที่ ยโสธราจะมานั้นจะอยู่ตรงกันข้ามกับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ นั่นก็คือ สถานที่ตั้งของพระ นาคปรก ก็คือจุดตรงนี้นี่เองนะคะท่านผู้ชม จุดตรงนี้นะคะเป็นจุดที่ ผู้คนมา จะนำหินมาก่อขึ้นแล้วก็อธิษฐานจิตจนกลายเป็น ระเบียง แล้วก็จนกลายเป็น คล้ายๆลักษณะรูปเจดีย์เล็กๆก่อขึ้นเพื่อที่จะเป็นการสืบชะตาตามวิถีความเชื่อของชุมชน แล้วก็เป็นการเพิ่มอายุของตนเอง รูปเคารพนี้นะคะจะเป็น พระพุทธรูปปางนาคปรก พระพุทธเจ้าปางนั่งขัดสมาธินะคะเสวย วิมุตติสุขอยู่ตลอดระยะเวลาเจ็ดวันนะคะ แล้วก็จะมี อ องค์นาคราชเนี่ยนะคะ ที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในปฏิปทา ของพระพุทธเจ้าในการทำความเพียรทำสมาธินั้นก็ได้ขึ้นมาจาก เบื้องล่างเพื่อที่จะมาขดรอบ นะคะ กายสังขารของพระพุทธ